เข้าหมีไอ้เสือ มานี่หมีเอา เดี๋ยวลง คุยปวกกันนี่ก็ มันเห็นกระแตวิ่งเข้าเมื่อกี้เนี่ย แต่วิ่งเข้า ไม่ยอมกันเลยนะเห็นกระแต เอาที่แซกเขาดึงแซกดึง แซกเข้า ดึง แต่เขาไอ้ดักเอาดัก เสือชกกันเสือ หมีนะหมีแล้ว เขาดู เฮ้ยดู เฮ้ยเร็ว เร็วเร็ว เข้าเสือไอ้ดักเข้า เอาเข้า ช่วยกันเร็วจะปิ้งกิน เราช่วยเขาจะปิ้งกิน ช่วยเขาจะปิ้งกิน จัง เอาเข้าเสือเขาลูก เอาเข้าได้เข้า น่ะน่ะเอาเข้าเสือ เร็วๆเข้าเสือลูก เอาได้เข้าช่วยเข้า เอาเข้าแซกเข้า เอาให้หมาจอกเอาสิ เดี๋ยวอยู่นะ เอาเข้า เราช่วยเขานะ หมาป่า เข้าแซกเข้าแซก ดึงแซกดึง แซกดึงแซก เข้าแซกเข้า โดมยังไง เอาเข้าดิแซกเข้า ไหน โอ้ อยู่นะมีตัวไหมนะ เอาเข้า เข้าเลย เข้าเลยเอาเข้า ช่วยกัน ปิ้งกิน อุ้ยอุ้ยเอาเจ๊ เหนื่อยดิแดกอะ ฮะ โอ้โหเหนื่อยแล้วว่ะ ดุย ดุย เฮ้ยเฮ้ยอะจงเจ๊ดูดู อะเจ๊ จง เฮ้ย อะจอง โฮ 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 ดู ดู เฮ้ย ดู ดู เฮ้ย เฮ้ย ดู เฮ้ย มันน่าจะมีหัววะเนี่ย ดู แรกมาแรก ฮะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ เสือเลยเนาะ ไหนเมีย เฮ้ย จุ้ย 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 เฮ้ย จุ้ย อือฮึ อือฮึ